สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ สอนลงขายของใน Marketplace สินค้าที่ผมยกตัวอย่างคือผมขายจริงนะครับ โปรโมชั่นสำหรับผู้ติดตามช่องนี้กดติดตามนะครับ ทักใต้คลิปเข้ามาสามารถรับโปรโมชั่นนี้ น้ำหอมเกรด A ของแถมเป็นคู่มือนะครับสำหรับขายของออนไลน์ คุ้มแน่นอนนะ ผมจะยกตัวอย่างว่าวางขายยังไง ตอนแรกไม่อนุมัตินะครับ ไม่ผ่าน แต่ว่าผมยื่นอุทธรณ์ไปก็สามารถวางขายได้ สัญลักษณ์ร้านค้าเด้งขึ้นมานะ ถ้าใครไม่พบเจอบริเวณแถบก็สามารถกด สาม ขีดเมนูมุมขวานะ เลื่อนหานะครับ กด Marketplace เข้าไป ปุ่มขายครับ สิ่งที่ควรคำนึงคือสัญลักษณ์รูปโปรไฟล์ครับ เข้าไปจัดการสินค้าที่คุณขาย ไม่ว่าจะโปรโมท จะปรับแก้ แจ้งเตือนกล่องข้อความต่างๆ จะอยู่ในโปรไฟล์การค้าของคุณนะครับ ผมจะวางขายเป็นตัวอย่างนะครับ เลือกขายสินค้า ในคอมพิวเตอร์คือหัวข้อขั้นตอนเดียวกันนะครับ คลิกไปที่ Marketplace แล้วคลิกปุ่มขายได้เลย รูปภาพ หนึ่ง สอง ผมใช้ สาม รูปภาพนะ แนะนำคุณผู้ชมเลยละกันนะครับ ก็ขั้นต่ำนะ สาม รูป ตัดปะภาพไม่เป็น ก็ใช้เป็นป้ายอะไรสักอย่างแล้วเขียนด้วยลายมือของตนเองนะครับ ไม่ควรที่จะพิมพ์บนภาพโดยใช้ฟอนต์ที่เป็นสากล เพราะว่า เอ ไอ เขาตรวจจับว่าข้อความมันเยอะเกินบนรูปภาพเดี๋ยวเขาจะบล็อกนะครับ ผมเขียนนะครับคำว่าส่งฟรี โดยใช้ปากกาเขียนหน้าจอนะ นึกภาพออกใช่ไหมครับ ประมาณนี้ใส่เบอร์โทรได้ ผมใส่ สาม รูปภาพนะครับ ถ้าถ้าระบบเลือกให้แล้วมันไม่ตรงนะครับ คุณก็สามารถที่จะเด้งขึ้นมาคำว่าน้ำหอมผลิตภัณฑ์แสดงว่าตรงกับหมวดหมู่ที่ตรงกับสินค้าของเราก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงก็กดปรับเปลี่ยน สภาพนะครับ เช็คดูสภาพให้ดีนะ ถ้ามันโชว์ขึ้นมามือสองต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ กรอกแบบฟอร์มทีละหัวข้อนะครับ เลือกทุกเพศ สำคัญตรงนี้ครับ ตำแหน่งที่ตั้งครับ ประกาศขาย พิมพ์ได้เลยนะครับ ส่วนมากผมจะวางขายกรุงเทพมหานครนะครับ คำอธิบายต้องระวังที่สุดนะครับ อย่าใช้คำที่มันอวดอ้างสรรพคุณ ดีที่สุด หายแน่นอน รักษาโรคได้เหล่านี้ คุณโดนบล็อกแน่นอนนะครับ จริงใจตรงไปตรงมานะ ผมมีเทคนิคพิเศษครับสำหรับการเขียนคำบรรยาย มีคำว่าอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม ลิงก์นี้หมายถึงโพสต์ใน Facebook Profile ของคุณ แล้วคัดลอกลิงก์ของโพสต์นำมาวางแล้วลิงก์มันกดติดนะ ซึ่งเราก็โพสต์เกี่ยวกับสินค้าตัวนี้แหละ แต่อธิบายรายละเอียดลึกซึ้งในโปรไฟล์เอาไว้ แต่ในคำบรรยาย Marketplace ควรเขียนให้สั้น ผมก็บอกแค่ว่ามันคือน้ำหอมเหมาะกับทั้งผู้ชายผู้หญิงมีของแถมรายละเอียดในนี้เห็นไหมผมไม่ได้เขียนอะไรที่มันนอกเหนือจากคำอธิบายของน้ำหอม ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดมันอยู่ในโพสต์นี้ มือใหม่ก็เขียนให้สั้นที่สุดนะครับ ใครต้องการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ น้ำหอมแล้วมีของแถมคือคู่มือขายของออนไลน์ทำธุรกิจโซเชียลต่างๆครับ แถมฟรีครับมูลค่าทั้งหมดรวม หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รวมค่าจัดส่ง สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดคุ้มแน่นอนครับ กดถัดไป โชว์ตัวอย่างการเผยแพร่ในกลุ่มนะ กลุ่มขายของหมายถึงกลุ่มที่ให้ใส่ราคา พยายามเข้ากลุ่มหลักแสนแล้วเป็นกลุ่มขายของ มีการสัญจร มีการเผยแพร่โพสต์ หลายร้อยโพสต์ต่อวัน ต้องอ่านดูรายละเอียดของกลุ่มนะครับ กลุ่มไหนที่มันโอเคก็ก็เลือกไว้ กลุ่มไหนที่มันสมาชิกน้อย อย่างเช่น สองหมื่น กว่าคน แล้วไม่ค่อยมีการสัญจรคุณก็กดออกจากกลุ่มนะครับ พยายามเข้าร่วมกลุ่มอยู่ในโควต้า ยี่สิบ กลุ่ม แสดงว่าคุณมีกลุ่มที่เข้าร่วมประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กลุ่ม แล้วระบบมันจะสุ่มให้คุณเผยแพร่ ดังนั้นถ้าคุณมีเป็นร้อยกลุ่มแล้วมันก็สุ่ม มันสุ่มมั่วขึ้นมา สมาชิกประชากร หนึ่งหมื่น กว่าคนมันก็จะแสดงขึ้นมา ต่อให้คุณมี ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย กลุ่ม มันก็ให้คุณเผยแพร่ได้แค่ ยี่สิบ ไม่ใช่ว่ามันให้คุณติ๊ก ยี่สิบ กลุ่ม แล้วคุณจะติ๊กได้ทุกกลุ่มนะครับ ต้องเช็คดูด้วยนะว่ากลุ่มขายของกลุ่มนั้นที่คุณเผลอเข้าไปเนี่ยมันสอดคล้องหรือไม่ อย่างเช่น กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แต่คุณขายปลาเค็มแบบนี้จะโดนแอดมินกดรายงานการขายที่ไม่ตรงกลุ่ม ถึงแม้ว่า Facebook มันอนุญาตให้คุณเผยแพร่ไป แต่คุณต้องเช็คดูด้วยว่ามันตรงหรือไม่ เขามีกลุ่มที่แนะนำอย่างเช่น ตลาดสินค้าออนไลน์ หนึ่งแสนกว่าคน อาจจะคลิกขอเข้าร่วมกลุ่มไปก่อนนะ สัก ห้าถึงสิบ กลุ่มต่อวันนะครับ จริงๆแล้วเราก็ต้องมาคัดให้เหลือกลุ่มหลักแสน ให้เหลือแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เพื่อการเผยแพร่ Marketplace ที่มีโควต้าแค่นี้ ที่เขาบอกว่าเผยแพร่ ยี่สิบเอ็ด ที่หมายถึง Marketplace บวกกับ ยี่สิบ กลุ่ม นี่คือโควต้าที่ Facebook อนุญาตนะครับ ต่อให้คุณมี ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย กลุ่ม เขาก็ให้เผยแพร่ได้เท่านี้นะครับ ถ้าเขาแจ้งว่าละเมิดมาตรฐานคุณก็แค่ยื่นอุทธรณ์ กดไปเรื่อยๆครับ เขามี เขามีปุ่มให้คุณกดยื่นอุทธรณ์นะครับ ถ้าสินค้าตัวไหนที่มันละเมิด ซึ่งเขาอาจจะตรวจสอบผิดพลาดนะครับ คุณก็กดไปตามแจ้งเตือนในโปรไฟล์การค้าของคุณนะครับ เพื่อไปดูรายละเอียดอื่นๆ กดไปดูที่การขายรายรายการสินค้าของคุณ คำว่ากำลังตรวจสอบก็รออย่างเดียวนะครับ ถ้าผ่านแล้ว ถ้าผ่านแล้วสังเกตง่ายๆครับ ถ้ามันผ่านมันจะขึ้นคำว่าโปรโมทให้คุณแสดงว่าสินค้าตัวนั้นผ่าน จำง่ายๆครับ อุทธรณ์แล้วสินค้าของคุณไม่ผ่านก็ลบทิ้งนะครับ อย่า อย่าเก็บไว้มันเป็นหอกข้างแคร่นะครับ เดี๋ยวมันจะบล็อกในอนาคต โพสต์ที่ผมสร้างไว้ในเฟซส่วนตัวเพื่อคัดลอกลิงก์นำไปวางใน Marketplace ซ้อนกันนั่นหมายถึงโพสต์นี้ครับ ผมมีคำอธิบายรวมไปถึงคลิป YouTube ซึ่งมันเป็นโพสต์ในเฟซโปรไฟล์ของผม คุณจะใส่ รายละเอียดอะไรใส่ได้เต็มที่เลยนะครับโพสต์ใน Face Profile แต่แต่รูปภาพแต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขต มาตรฐานชุมชนนะครับแต่มันมันยังดีกว่าที่คุณจะไปสร้าง สินค้าใน Marketplace โดยตรงถ้าคุณโพสต์แบบนี้แล้วมันสามารถ กดลิงก์ติดนะครับนี่ลิงก์ YouTube รายละเอียดลิงก์ YouTube กดติดนะครับ นี่คือตัวอย่างการสร้างโพสต์แล้วคุณกดสามจุดเพื่อ คัดลอกลิงก์นำไปประกอบกับคำบรรยายของ Facebook Marketplace เมื่อผู้คนกดลิงก์มันเชื่อมเข้ามาในโพสต์ดังกล่าวนี้ผมอยากแนะนำให้คุณผู้ชมลงขายสินค้า เฉพาะใน Marketplace แล้วไม่ต้องเผยแพร่ไปในกลุ่มต่างๆนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยให้ผู้คนมองเห็นอะไรมากมายนะเป็นดาบสองคมนะครับยิ่งถ้าคุณเผยแพร่ ดูนะครับ ถ้าถ้าคุณผู้ชมเผยแพร่ แบบนี้นะครับแสดงในสถานที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งแบบนี้นะครับ หมายถึงใน Marketplace และบวกอีก ยี่สิบ กลุ่มแบบนี้ อันดับแรกคุณจะคุณจะถูกปิดกั้นก่อนแล้วคุณจึงยื่นอุทธรณ์ไปมันจึงจะผ่าน เพราะมันมีการตรวจสอบแบบละเอียดถี่ยิบดังนั้นนะครับมือใหม่แนะนำไม่ต้องเผยแพร่ไปกลุ่ม แล้วบางคนตกใจนะครับ อ้าวแล้วทำไมไม่ได้รับอนุมัติเห็นไหมฮะคำว่าตรงนี้ไม่ได้รับอนุมัติ แน่นอนครับ มันมีการตรวจสอบหลายขั้นตอนครับถ้าอยากให้อนุมัติไวเผยแพร่แค่ใน Marketplace ไม่ต้องแชร์ไปที่กลุ่ม เพราะยังไงก็ตามครับมันมีการเข้าถึงน้อย ลงขายแล้วกดโปรโมทครับง่ายกว่าครับคุณผู้ชมแบบนี้ อ่ะนี่นะครับโปรโมทนะ จ่ายตังค์ อันแค่วันละสามสิบสามบาท มีการเข้าถึงหลักร้อยกว่าคนก็ถือว่าคุ้มแล้วไม่ต้องไปหวังพึ่งการเข้าถึงฟรีการที่คุณเผยแพร่ไปในกลุ่มต่างๆกลุ่มแบบนี้หมายถึง มันแค่ช่วยให้ Facebook ค้นหากลุ่มเป้าหมายที่เราจ่ายเงินแล้วมันจะนำส่งคนที่อยู่ในกลุ่มที่มีความชื่นชอบไม่ได้ช่วยให้เพิ่มการมองเห็นอะไรมากมายเลยนะสรุป ถ้าคิดแบบง่ายๆวางขายแค่ใน Marketplace ที่เดียวพอแล้วกดโปรโมท เพราะว่าในการกดโปรโมทมันให้คุณใส่ กลุ่มเป้าหมาย
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ